สวัสดีครับผมเซลมิกฟอร์ดคลองหลวงนะครับ มื้อนี้นะครับมิกจะพามารีวิวนะครับผม รีวิวรุ่นนะครับ Ford Ranger wildtrak นะครับผมขับ C นะครับผมตัวนี้ก็ พร้อมชุดแต่งนะครับผมให้กับคุณลูกค้านะครับผมเพื่อที่จะส่งมอบนะครับต่างจังหวัดนะครับผม มีชุดแต่งอย่างแน่เดี๋ยวเซลมิกสิพาไปเบิ่ง
รถเป็นแสนผมบอกแค่นั้นเลย200,000เลยกูให้200,000เลย บอกชื่อกูไป
เริ่มต้นนะครับผมนี่นะครับผมชุดแต่งหนาครับผมเป็น ชุดแต่งกันชนหนาเหล็กฮัมเมอร์นะครับผมมาพร้อม ห่วงโอเมก้านะครับสีแดงนะครับจังสีเลยครับเสริมรอขึ้นมานะครับผม มาพร้อมนี่นะครับผม แขนสีแดงจังสีนะครับผมของกันชนหนาเหล็กฮัมเมอร์นะครับผมเสริมรอมาจังสีเลยนะครับผมเซลมีกระจัดให้แถมให้ฟรีๆเลยนะครับผม ที่แปลงโฉมหนาไม้นะครับผมเป็นกระจังหนา FORD นะครับตัวนี้นะครับผม FORD นะครับผมก็ จัดโฉมใหม่ให้กับคุณลูกค้านะครับเพื่อที่จะให้ match กับ กันชนหนาเหล็กฮัมเมอร์นะครับผมอ่ะเบิ้งแล้วเป็นจังไรครับผมดุดันบ่ครับอ่ะ นี่นะครับผมตามมาอีกนิดนึงนะครับผม ชุดครอบตาไฟนะครับผม <coughs> ตัวนี้นะครับผมก็แถมให้กับคุณลูกค้านะครับผมเป็นแบบดำด้านนะครับผมเพื่อเสริมความดุดันให้กับรถ Wildtrak คันนี้นะครับผมนะครับไฟตัดหมอกครับผม สวยงามนะครับผมและปลอดภัยนะครับผม ลากจูงนะครับผมกับห่วงโอเมก้าลากได้จริงนะครับผมใส่งานได้จริงนะครับผม
อันนี้อะไรอะพี่
ตัวนี้เป็นสกู๊ปแรดนะครับผมสกู๊ปฝากระโปรง
ปกติมันมีไหมอะปกติมันมีไหมอะ
ปกติไม่มีนะครับผมตัวนี้เราแถมให้กับคุณลูกค้านะครับผม เป็นสกู๊ปแรดทรงสูง ถัดไปนะครับผมเป็นชุดแต่งถัดไปนะครับนี่นะครับผมคิ้วล้อนะครับผมขนาด6นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็ เสริมความรอนะครับผมเพื่อที่จะให้ match กับ นี่นะครับล้อ ที่ใส่แม็กให้กับคุณลูกค้านะครับผม ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275/75 นะครับผมตัวนี้ก็ ลายแม็กก็สามารถเลือกได้นะครับผมรอจังสี่นะครับผม ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผม คิ้วกันศาสตร์นะครับผมตัวนี้ก็ แถมให้กับคุณลูกค้านะครับผมนี่นะครับเบ้ารองมือจับนะครับผมกันรอยเล็บนะครับเวลาเขาเปิดนะครับเปิดรถผมสติกเกอร์อหย่างเนาะนี่นะครับผมเป็นสติกเกอร์ที่ทางมิกนะครับผมแถมให้นะครับผม เจ้าตัวอักษร Ranger นะครับผมสติกเกอร์ตัวนี้นะครับผมสามารถเลือกลายได้นะครับผม หลายแห้งนะครับสติกเกอร์ให้เลือกนะครับผมว่าต้องการลายสติกเกอร์แบบใดก็ติดต่อ เลือกได้สั่งได้นะครับผมหรือจะใส่เป็นเบอร์ล้านนะครับผมหรือจะใส่เป็นเบอร์ล้านแล้วก็ ลูกค้าประกอบกิจการอยู่นะครับผมก็มีชื่อร้านนะครับผมก็ สามารถออกแบบได้ให้มี สั่งร้านสั่งเฮ็ดได้กับสำหรับสติกเกอร์เนาะอ่ะเดี๋ยวถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะครับผมตัวนี้ก็ ฮิตกันเลยนะครับผม ใส่กันนะครับ มักใส่กันเพราะว่าเอาไว้ใส่งานนะครับผมตัวนี้ก็ รอนะครับผมใส่งานได้จริงนะครับผม อย่าลืมว่าชุดแต่งทุกชิ้นนะครับผม จดประกันทุกชิ้นนะครับผมสามารถเคลมได้นะครับผมจังไดก็ แต่งจากศูนย์นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมนะครับผม ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมชุดครอบไฟท้ายนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นของ Ranger นะครับผมมีโลโก้ Ranger นะครับผมแล้วก็ เป็นแบบดำด้านนะครับผมอ่ะเพิ่มความดุดันขึ้นมานะครับผมนี่ กันชนท้ายเหล็กนะครับผมเป็นของ Outlander นะครับผมตัวนี้ก็ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงสินะครับผม และมาพร้อมนี่นะครับผมไฟ LED นะครับผมเอาไว้ส่องทะเบียนนะครับ วิบวับจังสีเลยนะครับผมแล้วก็ดาบ ฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ก็แถมมากับคุณลูกค้านะครับผมสวยๆจังสีเลยเงาเงาวิบวับนะครับผมสำหรับเซลมิกมือนี้นะครับฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0924158069 ครับสามารถโทรเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม อยากได้แคมเปญใดนะครับต้องการชุดแต่งแบบใดต้องการบ่มีเงินน้อยอ่ะทักเข้ามาครับติดปัญหาทุกปัญหานะครับเซลมิกพร้อมรับฟังรับแก้ไขครับปรึกษาเข้ามาได้นะครับผม มีโครงการออกรถช่วงใดปรึกษารถปรึกษาไว้ก่อนได้บ่ได้ครับผมโทรเข้ามานะครับเซลมิกพร้อมให้คำปรึกษา พร้อมให้คำแนะนำนะครับผมก็จังใดก็ ฝากเซลมิกไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะเด้อจังใดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเซลมิกมื้อนี้ขอบคุณครับ